นะคะให้กับประชาชน ใน
พื้นที่นั้น
ภูมิภาคนั้น
ครับ
นะคะนั่นก็คือเป็นนโยบายที่เราได้จัด วิทยาเขต ขอนแก่นขึ้นนะคะ
ครับจากการรองรับอุตสาหกรรม SMC ตอนนี้ก็มารองรับการขยายตัวของ AEC
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วศูนย์ที่กรุงเทพอะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนกรุงเทพนั้นก็ยังเติบโตอยู่นะคะก็ยัง
ครับ
เป็นตัวเปิดหลักสูตรใหม่ๆ
อืม
นะคะอีกหลายหลักสูตรทีเดียว
ครับ ครับ
นะคะ
มีอะไรเด่นๆตอนนี้
เช่น เด่นๆเนี่ยนะคะเราอยากจะบอกเลยว่ามันเด่นเยอะคณะนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศมันเติบโตในทุกภาคอุตสาหกรรมมันเติบโตมากนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับศรีปทุมเองเนี่ยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่
ครับ
จะ มีคณะทางด้านสาย ทางด้านของเทคโนโลยี นะคะกับทางด้านสายสังคมศาสตร์นะคะแล้วก็ทางด้านของศิลปะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคณะที่เด่นในวันนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ เราเปิดตัวเป็นอันดับแรกๆนะคะของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะก็คือ
อืม
คณะดิจิทัลมีเดีย
โอ้ครับ
นะคะนั่นก็คือสิ่งที่เรามองไปข้างหน้านะคะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะคะ อันนี้คือวิสัยทัศน์ที่เรามองเมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะว่า คนในอนาคตเนี่ย โลก mobile โลกออนไลน์เนี่ยนะคะจะอยู่กับทุกคน นะทุกคนก็จะมี mobile เหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆที่จะอยู่ ใน mobile เหล่านี้ค่ะมันจะต้องถูกดีไซน์ นะคะมันจะต้องถูกมีการสร้างให้สวยงามให้เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้จัดตั้งคณะดิจิทัลมีเดียขึ้น โดยคณะนี้เนี่ยก็ วันนี้เนี่ยมีนักศึกษาสำเร็จการศึกษาออกไป แล้วเนี่ยถูกจองตัวหมดเลยค่ะ
<laughs>
นะคะมาจองตัวตั้งแต่ยังเรียนอยู่
ยังไม่จบเลย
นะคะแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราอันนี้คือเป็นความร่วมมือกับเรากับภาคอุตสาหกรรมเลยคือ
ครับ
เราดึงภาคอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องแอนิเมชัน ทำเรื่องเกมส์นะคะทำเรื่องของ
ซอฟต์แวร์
visual design
ซอฟต์แวร์หรือเปล่า
นะคะทำเรื่องซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
วิชวล
มาร่วมกันสร้างหลักสูตร สร้างหลักสูตรอย่างเดียวไม่พอ มาสอนด้วยกัน นะคะมาสอน มาคุม thesis เด็ก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมามองเลยว่ามองตั้งแต่แรกเลยว่า เด็กคนนี้เขาหมายตาไว้ นะคะพอจบปุ๊บ
อืม
นะคะ ดึงตัวเลยค่ะ
จองเลย
จองตัวเลย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะนี้เนี่ยเป็นคณะที่จะเป็นอนาคตจริงๆสำหรับ
ครับ
โลกยุคดิจิทัล นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเว็บไซต์เท่านั้นนะหนังหนังอะไรต่างๆเนี่ยมันออกมาเป็นเรื่องของแอนิเมชันเยอะแยะละ
ครับ
นะคะแล้วก็ หรือว่ามันบางส่วนในหนังเนี่ยจะเป็น animate คือเป็นตัวการ์ตูนด้วยเป็นคนด้วยถูกไหมหนังโฆษณาหนังอะไรต่างๆเนี่ย เด็กจะเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ค่ะ
เป็น visual หมด
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะนี้ก็จะมีให้เลือกถึง 5 สาขาวิชาด้วยกัน
ครับ
นะคะแม้กระทั่ง graphic design นะคะก็จะเป็นในเรื่องของโลกออนไลน์ นะคะจะเป็นการดีไซน์เป็นกราฟิกแต่อยู่ในโลกออนไลน์ทั้งหมด
อืมครับ
นะคะเป็นดิจิทัลทั้งหมด
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนรุ่นใหม่จะชอบอันนี้มากเลย นะแล้วเด็กไทยมีฝีมือเรื่องนี้ มากๆค่ะ
อันนี้ยืนยัน
ยืนยันเลยนะคะ
ด้วย
ธรรมชาติของคนไทยเนี่ยเรามี art อยู่ในตัว นะคะเรามี art อยู่ในตัวนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะมันก็เลยส่งเสริมนะคะสำหรับการเรียนทางด้านนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ยังมีเรามีเด็กเนี่ยของเราเนี่ยยังไม่ทันจบเลย นะคะนี่กำลังตามตัวกลับมาเรียน นะคะสิงคโปร์ดึงไป
อ๋อ
ทำงาน
ใช่ใช่ใช่
นะคะแล้วก็ เด็กทางด้านนี้เนี่ยถูกดึงตัวหมดเลยค่ะนะนี่ก็เป็นคณะดิจิทัลมีเดียนะคะ ที่มีผลงานดีๆออกสู่สายตาอยู่ทุกปีทุกปีนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลในการไปประกวดในระดับโลกแล้วนะคะวันนี้มันไม่ใช่ระดับชาติเด็กเด็กเหล่านี้มีผลงานไปประกวดระดับโลกนะคะ
อืม
ก็คงจะมีข่าวเร็วๆนี้นะคะว่าได้รางวัลระดับไหน
ครับ
นะคะก็จะมีอย่างนี้ทุกปี
อืม
นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าเราดูดีๆนะคะว่า เศรษฐกิจสำคัญของประเทศเราเนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจบริการโดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยว นะคะการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะรวมหมายรวมไปถึงธุรกิจการบิน ธุรกิจโรงแรมธุรกิจทัวร์ต่างๆนะคะแล้วก็บริการต่างๆคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยเราได้มีสาขาวิชานะคะที่รองรับทางด้านนี้แล้วก็
อืม
วันนี้ขายดีมาก <laughs> ต้องบอกงั้นนะคะ
อืม หมดอีกเหมือนกัน
ค่ะ
นักศึกษา <laughs>
นะคะขายดีมากเลย ซึ่ง popular มากเลยนะคะ2 ปีนี้
ครับ
มาแรงมากเลย คณะ ในคณะศิลปศาสตร์นะคะก็คือสาขาธุรกิจการบิน นะคะธุรกิจการบินเนี่ยถ้าเรามองอย่างนี้ดีๆนะคะว่า วันนี้มี low cost airline นะคะ
อืม
มี airline เยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของนัก ความต้องการคนในอุตสาหกรรมการบินเนี่ย มีความต้องการเยอะ
อืม
ในแต่ละปีมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาขานี้เนี่ยก็ เรามีคณบดีนะคะที่มาจาก บริษัทการบินไทย นะคะมีผู้สอนมีอาจารย์มาจากบริษัทการบินไทย
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นการบินไทยในส่วนของ สายการบินไม่ว่าจะเป็นส่วนของคาร์โก้ นะคะมาในหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการครัวนะคะของสายการบินเนี่ยมาร่วมกันสอน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะสาขานี้เนี่ย พอเด็กจะขึ้นปี2เนี่ย เราจับขึ้นเครื่องบินเลยค่ะ นะคะจับขึ้นเครื่องบินเพื่อให้มีประสบการณ์จริง
ครับ
นะคะว่าไปเห็นว่าคนทำงานสายการบินเนี่ย เขาทำงานยังไง
ทำกันยังไงอืม
นะคะแล้วใช่ตัวเองหรือเปล่า แล้วที่สำคัญก็คือมันจะเป็นการที่ทำให้เด็ก เห็นก่อนพอขึ้นปี2ปี3ปี4เรียนในรายวิชาจริงๆแล้วเนี่ยอ๋อจะนึกภาพได้ไม่ใช่นั่งเทียนนึกภาพไม่ออก ถูกไหมคะมันจะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็เขาจะมีใจที่ชอบ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาขาธุรกิจการบินก็ popular อีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาธุรกิจโรงแรมการจัดการโรงแรมนะคะซึ่งอันนี้ก็มีมา
โรงแรม
20 ปีละ นะคะวันนี้เนี่ยก็ยังขายดีอยู่
ครับ
นะคะแล้วเราก็ได้ผู้บริหารจาก
อืม
โรงแรมเซ็นทราล่า ซึ่งมาเป็นรองคณบดีคณะศิลปศาสตร์แล้วก็ดูทางด้านนี้โดยตรง ของด้านของการโรงแรมนะคะ อีกสาขาหนึ่งก็คือสาขา การจัดการการท่องเที่ยว นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้ถ้าไปดูนะคะ เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยรายได้เนี่ยจะมา2ส่วน นะคะ ส่วนของ การส่งออก
สินค้า
ใช่ผลิตสินค้าส่งออก
ครับ
กับอีกอันนึงคือส่วนของ
บริการ
บริการก็คือการท่องเที่ยว
ครับ
นะคะเพราะนั้น การท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็น ในประเทศไทยวันนี้เนี่ย ทุกภูมิภาคเนี่ยมันเป็นแหล่ง
ค่ะนี่เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมดร.รัชนีพร
อืม ครับ
พุคยพร พุกมานค่ะ
ครับตื่นเต้นเลยนะคณะสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดิจิทัลเนี่ยนะครับอืมสิงคโปร์ซื้อไปเลย
สอดคล้องกับ สถานการณ์ปัจจุบันนี่
ครับ
ต้องปรับหน่อยจะไป
ครับ อืม
ยึดหรือว่ามีเฉพาะ
ครับ
คณะสาขาที่มีมานานอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีพัฒนาเรื่อยๆ
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกกันดูนะฮะเด็กๆอนาคตของท่านอยู่ในมือท่านแล้ววันนี้จะเลือกมหาวิทยาลัยไหนนะครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้านะเราไปติดตามความคืบหน้ากรณีคนร้ายแหกคุกนะฮะ
ครับ
ที่หนีไปแล้วจับเด็กไปเป็นตัวประกันที่จังหวัดนะพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ